รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
อ่ะสวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่กับอาเหมานะครับนะ วันนี้วันเสาร์นะครับที่เจ็ดนะครับพฤษภาคมสองห้าหกห้านะครับนะ วันนี้อาเหมาก็ครับนะครับนะคัดบอลนะครับมาให้อยู่สองคู่นะครับเป็นบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ อังกฤษนะครับทั้งสองคู่เลยนะครับนะ คู่แรกครับ เชลซีครับพบกับวูฟนะครับเตะเวลาสามทุ่มตรงครับคู่ที่สองครับ ลิเวอร์พูลครับพบกับสเปอร์นะครับเตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับโอ้โหใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลก็ จะดูก็ต้องนอนดึกกันสักหน่อยนะครับทุกท่านนะ อ่ะไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนครับ อ่ะโอ้โหเสียดายครับจริงๆครับนะ โอ้หน้าบอลนี้เรียบร้อยทุกคู่นะครับนะ คู่แรกครับเชียร์ไปที่อินเตอร์มิลานครับ โอ้โหหมาว่าจะไม่ขาดไม่ขาดจริงๆครับนะ นะครับที่เหมาได้เกริ่นเอาไว้นะครับทุกท่านนะ ราคามาน่ากลัวนะครับเหมาก็แนะนำให้เล่นสูงนะครับทั้งสองคู่เลยนะครับทุกท่านนะ คู่แรกครับเชียร์ที่อินเตอร์มิลานครับไปที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับ จบเวลาครับอินเตอร์มิลานชนะ สี่สอง หูแหว่งกันไปนะครับทุกท่านนะ แต่เหมาให้เล่นสูงไว้ที่ทับเท่าไหร่นะสามลูก สามลูกครึ่งนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ สามลูกครึ่ง ควบสี่นะครับถ้าจำไม่ผิดนะนะครับ สกอร์รวมเนี่ยครับนะสี่สอง กินเต็มไปครับ โอ้โหหมาก็ว่าคู่ยูเว่ครับนะโอ้โหเสียดายครับเชียร์ไปที่ยูเว่ครับ ครึ่งลูก หรือครึ่งครบลูกครับหมาจำไม่ได้ครับมา จบเวลาครับ ยูเวนยูเวนตุสแพ้ครับทุกท่าน เสียเต็ม นะครับหมาก็ว่าอยู่นะครับเห็นมันแปลกๆนะครับราคา แล้วก็ให้สูงเต็มเกมนะครับไปที่สองลูกครึ่ง สกอร์รวมสามเม็ด กินเต็มนะครับที่เหมาได้บอกนะครับทุกท่านนะว่าราคานะครับที่มัน คู่แรกเนี่ยราคามันต่อเยอะนะครับถ้าไม่ชอบก็ให้ไปเล่นสูงแทนนะครับ คู่ที่สองเหมือนกันนะครับที่เหมาบอกครับทำไมวันนี้ยูเว่มาต่อน้อยมันแปลกๆนะครับถ้าไม่ชอบก็ตัดปัญหานะครับให้เล่นสูงไปนะครับทุกท่านนะแค่นั้นเองนะครับ ส่วนบอล วี พี ของเหมาเมื่อคืนนะครับอ่ะเรียบร้อยครับ กินเหมือนเดิมนะครับสำหรับบอล วี พี ในกลุ่มของเหมานะครับนะ แล้วก็ทีเด็ด บอลฟรีนะครับทีเด็ดบอลฟรี นะครับกินสองยกหนึ่งเสียหนึ่ง กำไรอยู่ดีนะครับก็กำไรอยู่ดีนะครับนะส่วน ใครนะครับที่อยากได้ลิสต์สูงแรกนะครับแบบนี้ เนี่ยครับ นะอ่ะนี่ครับ ลิสต์สูงแรกนะครับแบบนี้นะครับนะ มีเฉพาะในกลุ่มนะครับขอเหมาเท่านั้นนะครับทุกท่านนะอยากเข้ากลุ่มนะครับง่ายนิดเดียวครับนะ ทัก ไอ ดี ไลน์ส่วนตัวหมาเหมาได้ครับ เอ เอช เอ็ม เอ โอ เก้าเก้า นะครับทุกท่านนะก็ จะประมาณนี้นะครับนะ วันนี้วันเสาร์ก็นะครับบอลเยอะอยู่แล้วครับทุกท่านนะ นะครับใครชอบนะครับอยากได้ทีเด็ดบอลญี่ปุ่นนะครับก็ทักมาหาเหมาได้ครับนะ พอเหมาให้นะครับ บอลใน กลุ่มอยู่แล้วครับสำหรับ ให้บอลสดบอลนะครับพูดง่ายๆครับในกลุ่มให้ตลอดนะครับทุกท่านนะ อ่าเรามาดูคู่แรก นะครับคู่แรกเนี่ยครับ บ้านผลบ้านผลบอลนะครับให้เชลซีต่อนะครับลูกควบลูกครึ่งนะครับนะ มาดูครับสถิติครับ ห้านัดล่าสุดที่เจอกันนะครับนะ เชลซีชนะหนึ่งชนะสองนะครับแล้วก็ วูฟชนะหนึ่งนะครับแล้วก็ เสมอนะครับ สองเกมนะครับแต่เป็นนะครับ ปีนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับที่เสมอสี่สองเกมนะครับนะ แล้วเชลซีนู่นนะครับชนะนะครับแต่ปีได้สิบเก้า ยี่สิบโอ้โหนานมากนะทุกท่านนะ นะครับแต่ปีล่าสุดที่เจอกันเสมอ นะครับเสมอกันนะครับนะ แต่วันนี้เชลซีต่อเยอะนะครับนะ ปกติเจอดีครับต่อไม่เกินลูกหนึ่งนะครับทุกท่านนะเห็นไหมครับนะ มาดูครับห้านัดล่าสุดนะครับนะของเชลซีครับ เชลซีชนะหนึ่งชนะสองนะครับแล้วก็ เสมอหนึ่ง แล้วก็แพ้ไปครับสองเกมนะครับสำหรับเชลซี มาดูครับเกมในบ้านครับห้านัดล่าสุดนะครับในบ้านโอ้โหช่วงนี้เชลซีนะครับ ตอนแรกๆนะครับ มันก็ดีอยู่นะครับหลังๆนี่พอ โดนแพ้เอาก็โอ้โหเรียบร้อยครับทุกท่านนะ ชนะหนึ่งชนะสองครับแล้วก็แพ้ไปถึงนะครับ สามเกมนะครับสำหรับเชลซี นะครับนะ นะครับ ชนะก็ ชนะไม่เกินราคานะทุกท่านเห็นไหมครับลูกควบลูกครึ่ง ลูกควบลูกครึ่งนะครับเห็นไหมนะครับ เรามาดูทีมเยือนกันบ้างนะครับ ห้านัดล่าสุดของพวกเขานะครับสำหรับวูฟนะครับนะ วูฟก็โอ้โหไม่ได้เรื่องเยอะผลงานครับชนะหนึ่งเกมเท่านั้นครับที่เหลืออีกสี่เกมครับ แพ้รวดนะครับแพ้รวดเลยอีกสี่เกมนะครับนะ ผลงานไม่ดีนะครับ อ่าลองดูเกมเยือนครับห้านัดล่าสุดนะครับ เกมเยือนก็เหมือนกันครับชนะได้หนึ่งครับที่เหลืออีกสี่เกมนะครับ แพ้หมดนะครับ ทั้งสี่เกมเลยนะครับทุกท่านนะ อ่ะมาดูตารางคะแนนครับ เชลซีครับอยู่อันดับสามครับแข่งแล้วสามสิบสี่นัดนะครับชนะสิบเก้าเสมอเก้าแพ้หกมีอยู่ หกสิบหกคะแนนครับ ส่วนครับวูฟครับอยู่อันดับ แปดครับนะ แข่งนะครับสามสิบสี่นัดเท่ากันครับชนะสิบห้าเสมอสี่แพ้สิบห้านะครับมีอยู่ สี่สิบเก้าคะแนนนะครับนะ ถามว่า วันนี้เชลซีก็ต้องการสามแต้มนะครับเพราะ ต้องการรั้งอันดับสามมาทุกท่านนะเพราะอาร์เซนอลนี่หกสิบสามคะแนนนะครับนะ นะครับ ถามว่าเชลซีเสมอ ชนะ นะครับถ้าเสมอ ก็ยัง ก็ยังอยู่ที่สามนะครับทุกท่านนะเพราะอาร์เซนอลนี่หกสิบสามคะแนนนะครับห่างกันตั้งสามคะแนน นะครับทุกท่านนะ อ่ะดูเกมยาวครับเชลซีครับแข่งสิบหกชนะแปดเสมอห้าแพ้สามครับ เกมเดียวของวูฟครับแข่งสิบเจ็ด ชนะแปดเสมอสองแพ้เจ็ดนะครับ มาดูที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปครับเลทแรกเปิดมาครับลูกควบลูกครึ่งครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหก นะครับ ส่วนเยือนอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับนะ เลทที่สองไหลขึ้นไปที่ลูกครึ่งนะครับน้ำเจ้าบ้านไหลขึ้นไปด้วยอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะครับส่วนเยือนไหลลงอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับนะ ราคาโอเวอร์เลทแรกครับสองลูกครึ่งเลทที่สองก็สองลูกครึ่งครับนะ ราคา ลูกครึ่ง ราคาโอเวอร์ครับ น้อยนะครับบวกกับ ทีมเยือนนะครับน้ำลงอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับคู่นี้ อาเหมาขอเชียร์นะครับทีมเยือนนะครับนะถ้าดูจากสถิติแล้ว เก๊นะครับอาเหมาก็บอกนะครับอาเหมาวิเคราะห์ตามเรทราคาน้ำนะครับนะแล้วก็ราคาแฮนดิแคปเป็นหลักนะครับทุกท่านนะ นะครับแค่นั้นเองนะครับนะ นะครับคู่แรกเชียร์ที่ทีมเยือนนะครับนะ คู่ที่สองมาดูครับนะลิเวอร์พูลนะครับ นะ ต่อเนี่ยสเปอร์นะครับลูกควบลูกครึ่งนะครับสำหรับบ้านผลบอลนะครับนะ มาดูครับ ห้านัดล่าสุดที่เจอกันนะครับนะ ลิเวอร์พูลชนะหนึ่งชนะสองชนะสามชนะสี่นะครับนะแล้วก็ เสมอหนึ่งนะครับสเปอร์ยังไม่สามารถชนะลิเวอร์พูลได้เลยนะครับทุกท่านนะ อ่ะเรามาดูครับห้านัดล่าสุดของลิเวอร์พูลครับ เราก็รู้กันอยู่นะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับช่วงนี้ แรงจริงๆครับห้านัดล่าสุดของพวกเขา ไม่ต้องพูดเยอะครับ ชนะรวดครับทุกท่านนะ อ่ะมาดูเกมในบ้านนะครับในบ้านห้านัดล่าสุด ชนะสี่นะครับชนะสี่แล้วก็เสมอไปที่ หนึ่งเกมนะครับทุกท่านนะ อ่ะเรามาดูนะครับ ห้านัดล่าสุดของสเปอร์ครับสเปอร์ชนะหนึ่งชนะสองชนะสามนะครับแล้วเสมอหนึ่ง แล้วก็แพ้ไปแค่ หนึ่งเกมเท่านั้นนะครับนะ อ่ะเรามาดูครับ <coughs> เกมเยอะครับห้านัดสุด <coughs> นะครับของสเปอร์สเปอร์ชนะหนึ่งชนะสองนะครับแล้วก็ เสมอหนึ่งเสมอสอง แล้วก็แพ้ไปครับ หนึ่งเกมเท่านั้นนะครับทุกท่านนะแพ้ก็แพ้ไม่ขาดครับแพ้สามสองนะครับนะ ดูตารางคะแนนครับ ตารางคะแนนครับลิเวอร์พูลครับอยู่อันดับสองครับแข่งแล้วสามสิบสี่นัดครับชนะยี่สิบห้าเสมอเจ็ดแพ้สองครับมีอยู่ แปดสิบสองคะแนนครับส่วนสเปอร์ครับอยู่อันดับห้าครับ แข่งแล้วครับสามสิบสี่นัดเท่ากันชนะสิบเก้าเสมอสี่แพ้สิบเอ็ดมีอยู่ หกสิบเอ็ดคะแนนนะครับนะ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่นะครับนะ ถามว่าสเปอร์จะเก็บสามแต้มได้ไหมเอาหมอบอกครับว่ายาก นะยากเพราะลิเวอร์พูล เราก็รู้ๆกันอยู่ครับ นะแมนซีกับลิเวอร์พูล นะครับเกมที่เหลือเนี่ย ต้องเก็บสามแต้มสถานเดียว นะครับ ต้องเก็บสามแต้มสถานเดียวใครสะดุดเสมอ หรือว่าแพ้ โอกาส ที่จะนะครับนะสมมติเนี่ยนะครับ ลิ <coughs> เวอร์พูลสะดุดโอกาสที่จะไป นะครับนะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกก็ เรียบร้อยครับเสร็จแมนซีนะครับนะ สองทีมนี้ห้ามสะดุดเด็ดขาดนะทุกท่านนะก็รู้ๆกันอยู่ครับ เกมเหย้าครับลิเวอร์พูลแข่งสิบเจ็ดชนะสิบสี่เสมอสามไม่แพ้ใครเลยนะครับ อ่ะมาดูนะครับเกมเยือนของสเปอร์แข่งสิบเจ็ดชนะแปดเสมอสามแพ้หกนะครับ มาดูที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปครับเลยแรกเปิดมาครับลูกควบลูกครึ่งครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า ส่วนเยือนอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ครับ นะครับเรทที่สองราคาคงที่ครับลูกควบลูกครึ่งครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง นะครับส่วนเยือนนะครับไหลลงอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับ ราคาโอเวอร์เรทแรกครับสามลูกเรทที่สองก็สามลูกครับนะ ราคาครับ ลูกควบลูกครึ่ง ราคาโอเวอร์ครับนะสามลูก <coughs> อาเหมาก็ยังมองครับว่าน้อยไปนิดนะครับยังน้อยไปหน่อยนะครับแต่มันยังถือว่าโอเคอยู่นะครับนะ นะครับแต่ ดูจาก ได้หลายเว็บนะครับดูน้ำเจ้าบ้านครับน้ำล้นไม่ไหวครับคู่นี้ครับอาเหมาขอเชียร์นะครับทีมเยือน นะครับนะแต่อาเหมามองครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ย เก็บสามแต้มได้แน่นอนนะครับทุกท่านนะ แต่กลัวยิงไม่ขาดนะทุกท่านนะ <coughs> อ่ะเดี๋ยวไปสรุปหน้าเว็บกันสักทีนะครับเดี๋ยวก็มาขอเช็คหน้าเว็บหน่อยนะครับ ลิเวอร์พูล เนี่ยครับมันทรงนี่เดียวเลยครับนะ ครับ อ่ะไม่เป็นไรครับมาสรุปครับ <coughs> คู่แรกครับ เชียร์ไปที่วูฟครับ ลูกครึ่ง นะครับนะ คู่ที่สองเชียร์ไปที่สเปอร์นะครับ นะ ลูกควบลูกครึ่งนะครับ อาเหมานะครับจะให้ต่ำนะครับแหมลูกหนึ่งไม่ได้ครับนะ คู่ลิเวอร์พูล ต่ำแรกน่าเล่นมากนะครับนะ นะครับนะเหมาให้ต่ำแรกแล้วกันนะครับนะสำหรับนะลูกควบลูกลูกครึ่งไปนะครับนะต่ำแรกนะครับ นะครับนะ ต่ำแรกไปครับ เชลซีกับวูฟ สูงก็น่าเล่นนะครับนะ เอาประมาณนี้พอนะครับทุกท่านนะนะครับนะ นะครับได้ YouTube ก็ประมาณนี้ครับนะเขาชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับใครต้องการความชัวร์นะครับ เหมาแนะนำครับไปเอาบอล วี พี ของเหมาแล้วครับแล้วก็นะครับบอล วี พี กับเซียนท่านอื่นในกลุ่มของเหมานะครับนะไม่อยากเข้ากลุ่มนะครับก็ไปเอาบอลฟรีนะครับนะในเพจหรือในกลุ่มนะครับนะของเหมาได้นะครับทุกท่านนะอยากเข้ากลุ่มฟรี นะครับทัก ไอ ดี ไลน์มาครับเดี๋ยวอาเหมาจะส่งลิงก์ให้ท่านนะครับทุกท่านนะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปอาเหมาแล้วก็ขอฝากนะครับกดติดตามครับท่านจะได้ไม่พลาดครับคลิปใหม่ๆที่เด็ดโดนจากอาเหมานะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวทุกท่านครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ